สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องนะคะ สวัสดีพี่น้องปองปายสุผู้สุคนนะคะขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่อง YouTube บัวสวรรค์ Channel นะคะเหมือนเดิมเหมือนเคยนะคะมื้อนี้บ่ได้มาพาความบันเทิงมาให้พี่น้องเบิ่งนะคะ แต่ว่ามื้อนี้สิพามาเบิ่งความคืบหน้านะคะ ของบ้านน้อยของเราว่าเราทำอะไรกันบ้างมื้อนี้เราเฮ็ดหยังแหน่นะคะ วันนี้เราจะเทพื้นรอบบ้านนะคะ พี่น้องนะคะ เทพื้นบริเวณรอบบ้านนะคะ ซึ่งตั้งเข้าไปโดนเติบแล้วพี่น้องตั้งเข้าไปเดือนกว่าแล้ว แต่ว่าบ่ทันได้อ่าบ่ทันได้สะดวกทางการ การคลังปานใดนะคะ ก็เลย แล้วก็คนบ่ทันได้พร้อมพร้อมนะคะ หน้าเน้อก็บ่ทันได้ว่างนะคะมื้อนี้เราจึงลงแขกค่ะเราสิลงแขกนะคะ เกลี่ยพื้นปูนรอบบ้านช่วยกันนะคะ พี่น้องนะคะ เดี๋ยวจะพาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศบ้านหลังน้อยๆของเรานะคะว่าอ่าไปฮอดไสแล้วนะคะเทพื้นเป็นยังไง เออกว้างบ่ยาวบ่นะคะ พี่น้องโอเคนะคะ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันเลยนะคะ
ไปไหน ไปหาหมอมาเจ็บหลายบอก
เอออซออ้าวนะคะ วันนี้เราก็จะเทพื้นนะคะ รอบบ้านนะคะสี่แพ็ค
แล้วมาแรงเห็นหน้ากันที่สอบโลก
ตอนนี้กะให้พนักงานพักกินข้าวก่อน
เริ่มก่อนเริ่มก่อน
เริ่มแล้วนะคะตาแก้วประกอบเองเลยพี่น้อง <laughs> คืออยู่คืออยู่ <laughs> จักหน่อยก็สิไปปล่อยเองบัดนี้ จักหน่อยก็สิไปปล่อยปูนเองบัดนี้พี่น้องนะคะ อ่าไปนะคะ อ่ะเริ่มแล้วนะคะ นี่อ่ะเริ่มปล่อยแล้วนะคะ
แล้วจะเปิดโลด
มาแล้วเริ่มแล้ว จวด
เจ้าเราก็จับสามเหลี่ยมมันก็เกี่ยว
เฮ้ยนั่นมันบาดได้
ช่วงเมื่อเลี้ยวกิน
ได้แล้วเอาเลย ไป
นี่ของนี่บ่
นี่แล้วดิ เอาแม่เอาแม่
ของแท้บ่บ่ใส่เสื้อเลย
มาแล
เอาสามเหลี่ยม้มารถสามเหลี่ยมเร็ว
ว
เหยียบไปเหยียบไป
ไหมไทยพักงานอยู่ตอนนี้ เออ
ได้หรอก
<laughs>
เนี่ยเขาไปได้รถด้วยเสียไปสุดข้างในก็มองมันจอดไว้
ไปปล่อย
ไปไปนั่นน่ะ
จะหัวเป็น
โอ้ยมาคือแท้เนาะ เออ
เฮ้ย
ไอ้ไหมให้ทำไมไม่จังทัน
ไปเขามือลั่น
ไปยังไปบอกเขาอีกอยู่
เออ ลูกน้องผู้ใดคือบ่ผ่านแท้
คนตะวัน
เออ
โอ้ยจะไหนที่มาต้องการดูพ่อ
เจ็บจนไอ้จุกคือว่าบ่
เออ
เจ็บจนไอ้จุก ไอ้เตียงเพลงเพิ่นร้องอยู่
อืม
ขายหน้าขายตาได้ไงวะเอ้ย
เนี่ยตรวจไปจอดนั้นก็ทางไหนครับพันนั่น เอามาพี่
ก็ถึงแม่
เกียร์มันเลี้ยวเลี้ยว หลายหรอก
คู่มาเด้ คู่มาน้ำผัวเด้คู่มาน้ำไอ้มนต์แค่เด้ ได้แล้วบ่เห็นแต่แล้วบอกว่าไอ้มนต์แค่นี้พี่
เราใส่หินอ่าหินภูเขานะคะ เราใช้หินภูเขานะคะ บ้านใหญ่บ้านใหญ่หนูใส่หินอ่าหินบักหมี่นะคะ
เดี๋ยวแต่ว่าน้องไอ้มนต์แค่
กวาดเข้าไปทางใน เนี่ย
เดี๋ยวปาดเอาสามเหลี่ยมไปปาดไหนพ่อเต็มเลย
เออ
เอาตั้งที่ฟันที่ก่อนเอา เอ๊ะบอกน้ำอยู่นี่คนนี้กันนี้ไม่ได้เขาแล้วมัน เพราะว่าเจ้าเจ้าต้องเรียน ทำมันเฝ้าขึ้นไปให้เราลูกเฝ้าขึ้นไป ย่านก็เต็มที่
นี่นะคะ เริ่มแล้วนะคะ อืม
เอาละเอาไปเอาไปหัน เนี่ยเอาไปคนเลย
อ่า หินตัวนี้น้องแหม่มใส่หินภูเขานะคะ
แตก
หนูใช้หินภูเขานะคะ
น้อยมันเก่านี่แกงไปดอก
ตัวในบ้านหนูใส่หิน อ่า มักมี่นะคะ พอดีหินมักมี่มันเกลี่ยยากก็เลยลองเปลี่ยนมาเป็นหิน
เทน้ำใส่ปูนไหลนี้มันฝาดลงไป
หินภูเขาเบิ่งนะคะ
แดงกระซ้างมันเอาเอาสามเหลี่ยมกระแทกมันถึงน้ำมาเอง เห็นบ่นี่เทน้ำใส่ว่าไม่เอ็นร่องปูนตาย
เหลือพอดีบ่พ่อหรือเบิดพอดี เหลือบ่พ่อ
พอแล้วแก้ว โบกไปพุ่น เอาไปพุ่นมัน นี่คือพูดบ่ได้บอกเอาเอาตีนพูดหรอก
หมดแล้วนะคะ
ขั้นเลยบ้านเกาเลยบ้านเปิดเมื่อไหร่แรงยังเบิ่งเลย
<laughs> ไหมไหมว่าง
อยู่ทางที่
โอ้เนี่ยนะ
อ๋อเดี๋ยวนี้มันของ
ไอ้ครับแม่รถยังไงนั่น ใส่บักล็อกที่แบบมันดังโหดว่าล็อกที่ ใส่
งานยากของเฮาสิอยู่จุดกลางนะคะพี่น้อง เพราะว่ามีแต่หินหม่องหันนะคะ มีแต่หินนะคะ
เลี้ยวบ้าน
แผนกเก็บขี้ นี่พ่อเก็บขี้ปูนนะคะ ออกจากบ้าน
เห็นบ่หน้าไปแห้งเลยหัวบ่ยังพอได้
มึงบ่ลืมดอกลืมไม่ได้ลืมไม่ได้อยู่
เอาก็ต้นถือครับเพราะว่า
พอดีเป๊ะบ่เอา
ข้ามเข้าไปจาก
<laughs> คือมีลูกน้องแบกท่อซอยดีแท้ โอ้ย จะเป็นเดี๋ยวนี้เอาบ่คือบ้านหมู่เนาะบัดนี้เนาะ เพราะเป็นบักไทเกอร์บัดนี้
เอาไปขวดไปแกงออกมาเลย ข้ามแตงมาแตงก็มันสูงกว่าโมนของการ
อันนี้พ่อเก็บ เก็บขีบขีบปูนสิไปอัน แต่งทอทอน้ำใส่หัวบ่พ่อ
แตงให้บ้านไป
เสียดายนะคะมีแต่ปูนล้วนๆนะคะ
แตง
เนื้อปูนเลยแหละนี่เนาะ
ไม้ไทยไปวนมันเลย
<laughs> เอาดาล่าขึ้นหมุนเนี่ยหันคือสิสวงเนาะ โอ้เป็นตาเทียงแท้เนาะบ้านนี้เฮือนข่อย <laughs> เป็นตาเทียงแท้ โอ้ย เนี่ย ถึงข่อยสิเมาข่อยก็เที่ยงอยู่แล้วว่า ไม่เที่ยงแต่ว่าปูนบ่เที่ยง เสียงดังแหน่จักหน่อยนะคะพี่น้อง อืม
เขาจะเฮ็ดเขาจะเฮ็ดพักไปเรื่อย มันเมาหูบางทีหรอก
เออกันเพิ่นได้เฮ็ดบ่มีหม้องตีติ มีแต่หม้องได้ตามอันแก้ติ <laughs> เออ <laughs> นะคะ โอเคนะคะ จ่ายตังค์เรียบร้อยค่ะ <laughs> ขอบคุณนะคะ ขอบคุณซีแพ็คนะคะ <laughs> โอ้ย มาคักมาแหน่เดี๋ยวนอสร้างล่ากัน เนี่ยนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ทั้งเบิร์ดแปดคิวค่ะ เนี่ยนะคะ แปดคิวนะคะ
โอ้ยมันเข้าไปไม่ได้มันเข้าไป
ทั้งหมดแปดคิวนะคะ
โอ้ยเดี๋ยวปูนโผล่หรอก มันแกนแล้วแล้วเนี่ยลงกลางนั่น
แปดคิวนะคะ เป็นเงินหมื่นสี่พันกว่าบาทนะคะ
แม่นอยู่ เอาแล้วจังไง เออ ถ้าสั่นเลยไม่ผู้ตีผู้ส้มนะไม่ยืนมึงโอ้ย เขายืนมึงบอกยืนมึงขึ้นมาสี่กันนี่โอ้ยแล้ว
<laughs> เอา <laughs> อาจารย์ว่าแต่ว่านี้
สั่นตัวก็งามตัวนี้ผู้ตี
นี่นะคะ
เออ
เอาล่ะ เอาว่า เอาล่ะ ว่าสันเดี๋ยวกูมาปูกระเบื้องมันจะได้นอนปูแล้วว่ะ <laughs>
อันต้นเรียกมันมาโทษเราปูกระเบียงมันเป็นรูปเนี่ยมันโทษเหยียบนี่ก็ว่าตี
อืม
ปูนมันจับ อันต้นเรียกโอ้ย ยางมือได้หิวนอนใส่ดวดมองก็ยาเนี่ยวันนี้คืนน้ำตีนของ เบิดแทน
อืม
ว่าให้เพื่อนเมื่อคนได้ไหมไพ่โตกูสิไปคักกันได้ดิ
นี่ก็จะประมาณนี้นะคะ โอ้ย อาดลาด <laughs> เป็นตาแอบมาพี่น้องนึกว่าปล่อยโล่งจังสิรถเปียงแล้วเป็นตาเย็นเนาะ <laughs> ก็สิเย็นดีเนาะว่ะ <laughs>
ข้าคุยตั้งไงไหมให้เห็น
แล้วบ่เป็นดอกเพิ่นสิไปทางอื่นอยู่
เฮ้ยไม่ไทยจังได
ไปอ้ายไปจะบ่ได้ไปง่ายเด้อไปเอากันมาเด้อวะนะ
หันหันหน้ามาถ่ายรูปนะขอว่ามันลูกแม่เดียวกัน
ถ่ายแล้วถ่ายเรียบร้อยแล้วนั่น
คิดแต่ผู้นึงต่ำผู้นึงสูงก็ซื้อเลย
เพื่อน
ซ้ำกันเลยฮะ
โอ้ยเนาะ เพื่อน
ผู้ใดเป็นได้ผู้ใดเป็นน้องผู้เสียผู้ใด
เอาละเอามันดีหลายผู้อันปูกระเบื้องสิได้นอนปูคือว่า
มันหินมันบ่จมมันกดลงบ่ได้หินมัน
อืม
โอ้
อืม
ยให้มันอยู่
อันที่ว่ามันสิพาเมื่อไหร่อยู่
นะ ไปแล้วนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับแผนกเทนะคะแผนกแผนกซี่แพ็คนะคะ ไปแล้วนะคะ เออ